มาตอบคำถามให้กับแรงงานเพื่อนบ้านนะคะที่ถามมาว่า ผมมีครบทุกอย่างเลยเอกสารครบทุกอย่างยกเว้นคนค้ำอย่างเดียวสามารถที่จะซื้อรถกับพี่หน่อยได้หรือเปล่านะคะตอบตรงนี้เลยค่ะว่าสามารถทำได้นะคะถ้าคุณมีเอกสารครบทุกอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต work permit ทร38นะคะใบขับขี่ สลิปเงินเดือน statement นะคะถ้าคุณมีครบตามนี้ค่ะแค่คนค้ำทำได้ไม่ยากค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมถ้าไม่มีคนค้ำก็คือเงินดาวน์นั่นเองค่ะเตรียมเงินดาวน์เพิ่มนิดหน่อยนะคะก็สามารถที่จะออกรถกับพี่หน่อยได้ง่ายๆเพียงเท่านี้เองบางคนไม่สะดวกจริงๆที่จะไปเอาใครมาค้ำช่วยผมเพิ่มเงินดาวน์หรือจ่ายเงินดาวน์เพิ่มนิดหน่อยแล้วทำให้เคสเนี่ยอนุมัติได้แบบนั้นดีกว่าก็มานะคะพี่หน่อยยินดีมากๆเอกสารครบขาดแค่คนค้ำนิดหน่อยลองมาคุยกันนะคะพี่หน่อยยินดีช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนบ้านทุกๆคนแน่นอนค่ะ